สวัสดีค่ะพี่น้อง เต้ยลามื้อนี้แบบ ทรหดแฮงอีหลี <coughs> โอ้ย รอดคืนนี้ไปได้นี่คือแบบ เก่งแล้ว เสียงบ่มีมื้อนี้ลำแบบเสียงบ่มีไอไออยู่เบิดคืนไอแฮงไอคักไอโพดไอเหลือ เสียงมืบๆซะล่ะเพิ่นลำก็ได้ เหลือใจหลาย เหลือใจหม้องลำลำออกบ่สุดเสียงคันลำเต็มเสียงนี่คือแบบ คันคอขึ้นมาเลยเดะคายคอขึ้นมาแบบฉันจะไอฉันจะไอให้ได้แหม
ฉันก็กำลังจะไปอยู่ตอนนี้สุดท้ายเลย
เป็นยังไงคุณแม่
ไม่ได้กินอันนั้นมือเดียวเป็นเลย
กินอะไร
อ่ะ
ต้องกินอะไร
น้ำขิง
น้ำขิง
เออ
วันนี้หนูชงน้ำขิงหมด5 ซอง หนูกินน้ำขิงเบิด5 ซองแหม
กินหลายโพด
ห่วย <coughs> คันสิกินน้ำร้อนซื่อๆมันบ่แซ่บเนาะ <coughs> โอ้ยพี่น้อง ถามว่า <coughs> กินยาแล้วเป็นหยังคือบ่เซาคือบ่ไปฉีดยาข้อยก็อยากฉีดอยู่ แต่ว่าคันสิฉีดยาน่ะหมอจะฉีดตูดมันย้านเข็มมันเฮ็ดใจบ่ได้ย่างไปสองรอบสามรอบ ว่าสิไปหาหมอจั่งซี้ก็ถอยคืนมาก็ฉีดบ่ได้ ก็เป็นอยู่จั่งซี้แหล้วมัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหมอเริ่มฉีดให้
โอ้ยพัก <coughs>
ไอ้ชัดๆ
สิตายกว่าเก่าแล้ว
<laughs>
แม่แดงจัดยาหยังให้เจ้ากินก่อน
ไปเจ็บท้องเหมือนก็ไปเถอะ
ยาแก้อักเสบแต่ว่าแก้
ก็
ก็ยาแอนตาซินติ
แม่มีใหญ่เลยสิ้นมาทัน
เออแล้ว
เอางาน <laughs> เอางานแข็งนึงอ่ะ ข้อยก็ได้สีกินข้อยก็ได้กรึบแล้วก็ข้อยก็ได้ลึดเลยนะ
อ่า
กินน้ำแล้วเป็นกินน้ำ
มึงก็ว่ายำมัน
อ่า
ยำไหนเป็นแคปซูลหันเอ้ากูยายยังไม่รู้สัน
<laughs> บ้าเอ้ย
หมอคนกันอยู่เลย
สรุปแล้วได้กินยายัง
กินยาแก้อักเสบจ้า
แล้วเศร้าบ่เจ็บท้อง
เศร้าเลย
<laughs> แม่จะว่างยาเหลิมติ
โมเมนแม่มียาอยู่สองอย่างคือยาโรคท้องอยู่แล้วแม่แต่ว่า
เศร้าเลย
อ่า
มันจะมีแบบกินมันกินควบคู่กัน
แคปซูล อ่า
แบบว่าอักเสบ บ่ยาฆ่าเชื้ออักเสบแล้วก็ยาแก้เจ็บท้อง
อ่า
แอนตาซินนั่นล่ะแต่บังเอิญกูบ่ได้เอาแอนตาซินให้มัน
เอาให้พีช
ห้าอีหลี
เออ
แต่ก็หายเลย
หายเสย
อาจารย์
มันก็ยาตระกูลเดียวกันนี่เนาะ
เออ
เป็นตะเงืด
โอ้
หมอแดงจัดยาให้
<coughs> มื้อนี้ก็เลยบ่ไปรอไสค่ะเพราะว่า อาการบ่ค่อยดี มาเล่าสู่พี่น้องฟังค่ะเต้ยลาแล้วมื้อนี้ก็เดินทางไกลอีกแล้วไปศรีสะเกษบ่เริ่มเฮา
เนี่ย
ไปศรีสะเกษบ่แม่นเกือบ300บ่หรือ 300 กว่า300กว่ากิโลค่ะพี่น้องขอกำลังใจแหน่เด้อ
ปากกลัว
นี่แล้วจอก อัน จอกน้ำขิงแหม <laughs> ส่งกินเบิดหาซองเป็นไดอ้ายเจ้ามีเริ่มมีอาการคือข่อยไป
บ่
ป๊าด
อย่าให้มีเถาะ
เจ้ามารอดพ้นได้
หัวกะเซา
ไอ้ปอนเจ้าบ่มีอาการหยังติ
บ่
ต้องแข็งแรงแท้
เชื่อโลกกันยังเล่าเลย
<coughs> โอดโพ่เนาะขอกำลังใจให้หน่อยนะคะ
บ่เกี่ยวกันอยู่บ่
กินยาแล้วแต่ว่ามันยังไม่หาย แต่ว่าให้ไปฉีดยาหนูก็ หนูยานเข็ม
ทำใจ
หนูยานเข็มหนูฉีดบ่ได้ไปแล้วพี่น้อง <coughs> เว้าอยู่จั่งซี้มันก็สิคายคอกิน หนูกินทั้งยาอม กินทั้งยาเม็ด มันก็ อมยาแก้ไอนี่ จนว่าลิ้นสิเปื่อย ปากสิเปื่อยแล้ว นะคะ พี่น้องการรักษาสุขภาพนำเด้อหลายๆพื้นที่อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วจ้าแม่ หนูกินแล้ว กินแล้วจ้าเม็ดก็กินแล้ว อมก็กินแล้ว ดูดก็กินแล้ว น้ำก็กินแล้ว สีเหลืองไง แบบแรงอ่ะ อันอะ
โพโพลิสไง
อันเม็ดเหลืองๆไหม
ไม่อันฉีดสเปรย์อ่ะอันนั้นอะหาย
อันไหน
สเปรย์
คามิโลซานมะ
โพโพลิสคามิโลซานก็ได้
เออคามิโลซานพี่ฉีดแล้ว ใคร <coughs> คามิโลซานอ่ะจะสีถือขาดกับหนู เหลืออยู่อย่างเดียวที่สิรักษาก็คือฉีดยา
ซื้อยาไม่กินมาดิ
ทำใจบ่ได้อีหลีว่ะคันสิฉีดยาใส่ตูดนี้เด้อวางยาสลบข่อยซะวางยาสลบข่อยแล้วก็ค่อยฉีด
ซื้อยาปัวกันได้ดิ
โอ๊ยไปพี่น้องเก็บของเดินทางต่อกันเด้อค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกความห่วงใยนะคะ
แต่ว่าจะของไม่ได้กินโดนนะแม่